ครับสวัสดีครับผมว่าที่ร้อยตรีชัยยุทธ หอมวงศ์นะครับประธานสหภาพแรงงานรัฐวิสาหกิจการประปานครหลวง ก็ได้มีโอกาสนะครับทางผมเองได้นำพาคณะกรรมการอนุกรรมการสหภาพแรงงาน เข้าร่วมในการปรับปรุงศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ของอบต.บ้านใหม่ อำเภอท่าม่วงจังหวัดกาญจนบุรีเมื่อกลางเดือน มีนาคมที่ผ่านมานะครับ โครงการนี้ ได้เห็นแล้วว่าเป็นการทำให้กรรมการ สหภาพและก็อนุกรรมการสหภาพเนี่ยได้รู้จักในการเสียสละ เวลาเพราะว่าเราไปทำกิจกรรมในวันหยุดนะครับถือว่าทุกคนได้เสียสละเวลาเพื่อไปช่วย เหลือสังคมนะครับก็เราทำ พื้นที่ที่เรารับผิดชอบหน้าที่ที่เรารับผิดชอบก็คือการปรับปรุงอาคารแล้วก็ทาสีกันนะครับอันนี้เราก็ทำได้สำเร็จ จึงเชื่อมั่นว่าการที่ได้เข้าร่วมโครงการนี้เราก็เล็งเห็นแล้วว่า ทุกคนเนี่ยพนักงานการประปาเราเองเนี่ยได้ทำความดีกันอยู่แล้วล่ะเพราะเราทำงานการประปารับใช้พี่น้องประชาชนแต่วันนี้เราได้โอกาส เองว่าทางกปน.มีโครงการดีๆนะครับที่ จะบันทึกความดีของการไปทำกิจกรรมนี้ไว้ ให้กับทุกคนได้เห็นภาพกันในการทำกิจกรรมวันนี้ก็จึงขอเชิญชวนนะครับทุกท่านที่มีโอกาสนะครับที่ทางหน่วยงาน CSR ที่จะเชิญชวนทำกิจกรรมนี้ก็ได้ไปร่วมกันนะครับ ผมเองก็ต้องขอบคุณทาง CSR และก็กปน.นะครับที่ให้โอกาสทาง ทีมงานสหภาพได้เข้าร่วมกิจกรรมนี้ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผมนายวิโรจน์ศรีอินทร์ช่างสี่ส่วนสำรวจและออกแบบสำนักงานประปาสาขาลาดพร้าวครับ ก็เบื้องต้นมีความดีใจนะครับที่ได้รับการชื่นชมจากลูกค้านะครับเรื่องงานเพิ่มขนาดมาตรนะครับ ก็ หลักๆส่วนสำรวจและออกแบบลาดพร้าวเรามีความตั้งใจที่จะอธิบายให้ลูกค้าเข้าใจ ในเรื่องของการใช้ขนาดมาตรให้ตรงกับความต้องการของลูกค้านะครับ ก็ มีโอกาสดีที่ได้ ลูกค้าต้องการ ให้ทาง สาขาช่วยคำนวณขนาดและ ออกแบบและแนะนำการใช้ท่อภายในรวมถึง การติดตั้งถังพักน้ำนะครับให้เหมาะกับ กิจการของลูกค้านะครับ เบื้องต้นกิจการของลูกค้าเป็นกิจการ ชาบูหม่าล่าซึ่งต้องใช้น้ำในการ ทำธุรกิจมากหน่อยนะครับ ครับ หลังจากที่ได้ให้บริการลูกค้า เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ลูกค้าก็ได้ชื่นชมกลับมา ทางแชทของ Facebook สาขานะครับ ผมก็รู้สึกยินดีและดีใจมากคำชื่นชมครั้งนี้ก็ได้เป็นกำลังใจให้ผมได้ พัฒนาในการทำงาน ต่อไปครับ ขอบคุณครับ